ครับก็สวัสดีนักเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่างที่สัญญาไว้ว่าหลังจากที่นักเรียนเรียนเรื่อง สัญกรณ์วิทยาศาสตร์เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยหลักการวิธีการแบบพื้นฐาน จบแล้วนะครับ คุณครูก็จะมีเทคนิคหรือที่เรียกว่าวิชามาร มาสอนให้นะครับ หลายคนอาจจะมีความรู้สึกสงสัยว่าเฮ้ยทำไมสัญกรณ์วิทยาศาสตร์เนี่ยเพื่อนบางคนมันทำเร็วมากทำไมมันแบบมันรู้อะไรหรออะไรอย่างเงี้ย นะครับวันนี้คุณครูก็จะมาแชร์วิธีการ เขียนสัญกรณ์วิทยาศาสตร์แบบเร็วๆให้ดูนะครับ ก่อนอื่นทบทวนนะครับว่าสัญกรณ์วิทยาศาสตร์เนี่ยก็คืออะไรเอ่ยก็คือเขียนจำนวนนะครับในรูป a คูณ 10 ยกกำลัง n จำได้ไหมครับโดยที่ a ของนักเรียนตรงนี้นะครับ a ของนักเรียนจะมีค่าเริ่มตั้งแต่1นะครับเริ่มตั้งแต่1แต่ไม่ถึงเท่าไหร่ครับไม่ถึง10นะครับอันนี้คือ ข้อตกลงเบื้องต้นที่เราต้องรู้ในการเขียนสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ส่วน n อันนี้ก็คือเลขชี้กำลังถูกไหมครับ เลขชี้กำลัง ซึ่งจะต้องเป็นจำนวนเต็ม นะครับเลขชี้กำลังต้องเป็นจำนวนเต็มจะบวกก็ได้หรือว่าจะลบก็ได้ นะครับฟอร์มมันเขียนแค่นี้เอง ทีนี้คราวที่แล้วเนี่ยคุณครูสอนวิธีแบบเต็มๆไป นะครับแล้วหลายคนอาจจะมีความรู้สึกว่ามันช้าอะไรเงี้ยมีวิธีเร็วๆไหมนะฮะก็มีนะฮะมีทีนี้วิธีการเป็นยังไงอ่ะ วิธีการของมันนะครับ ก็ไม่ยากเลยนะฮะขึ้นชื่อว่าวิชามารมันต้องง่ายถูกไหม อ่ะเริ่มแรกสมมุติว่าคุณครูมี 0.00015 นะครับอันนี้หลายคนบอกเฮ้ยมันยังไม่ใช่สัญกรณ์วิทยาศาสตร์และหนูจะเขียนเป็นสัญกรณ์วิทยาศาสตร์เนี่ยหนูจะทำยังไงนะครับขอใช้แบบวิชามารเลยนะ การจะใช้วิชามารก็ง่ายๆนะครับก็ง่ายๆ อ่ะหนูก็ดูว่า นะครับ จุดเนี่ยมันอยู่ตรงไหนในจำนวนเช่นในจากโจทย์ข้อนี้เนี่ยจุดมันอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงข้างหลังเลข0ตัวแรก นะครับทีนี้นักเรียนลองนึกภาพนะครับว่า เราจะต้องเขียนให้อยู่ในรูปฟอร์มนี้ใช่ไหม a คูณ10กำลัง n นะครับแต่ a ของนักเรียนเนี่ยอย่างที่บอกต้อง1แต่ไม่ถึง10ใช่ป่ะคืออยู่ระหว่างประมาณเนี้ย นะครับแต่ตอนนี้ มันเป็นแบบ 0.0015 ซึ่งก็ไม่ถึง1แล้วมันก็ ไม่เกิน10นะครับไม่ถึง1เพราะนั้นเราก็จะทำให้มัน มีค่าตั้งแต่ 1 ขึ้นไป ทีนี้ทำยังไง วิธีนี้มันก็คือวิธีการเลื่อนจุดนะครับ เลื่อนยังไง ลองนึกภาพตาม เวลาเลื่อนเนี่ยมันจะมีอยู่ 2 กรณี คือเลื่อนไปข้างหน้าแบบนี้ ถูกไหม กับเลื่อนไปข้างหลังนะครับ เลื่อนไปข้างหลัง อ่ะ ทีนี้เด็กๆดูให้ดี ถ้าเลื่อนไปข้างหน้า ไปข้างหน้าเนี่ยไปข้างหน้า โอเคปะเลื่อนไปข้างหน้ากำลังจะเพิ่มนะครับ เราจะบวกเพิ่ม เลขชี้กำลัง อันนี้เอาแบบเร็วๆนะ ส่วนอันนี้ถอยหลัง ถ้าถอยหลังจะลดเลขชี้กำลัง อ่ะ คราวนี้ทำยังไงดีนะครับ ทำยังไงดี จากโจทย์ข้อนี้ นักเรียนลองนึกดูสิฮะว่าข้อนี้เนี่ยคุณครูจะต้องเลื่อนไปข้างหน้าหรือเลื่อนถอยหลัง ถ้าเลื่อนไปข้างหน้านึกภาพครับ มันจะกลายเป็น 0.00015 ใช่ป่ะ มันจะกลายเป็นตัวนี้ ซึ่งมันก็เหมือนกลายเป็น มันก็ยังไม่ถึง1สักทีถูกไหมครับ ดังนั้นแปลว่าเราจะเลื่อนไปข้างหน้าได้ไหม ไม่ได้แล้ว แปลว่าข้อนี้ต้องเลื่อนถอยหลังเนาะ อ่ะ ทีนี้เลื่อนถอยหลัง ถ้ามาตรงนี้ก็ยังไม่ถึง1ใช่ป่ะ เพราะนั้นต้องมาอีกก็ยังไม่ถึงเห็นป่ะ อยู่นี้ก็ยัง อยู่ตรงนี้ถึง1ยัง ยังไม่ถึง ต้องมาถึงตรงนี้ใช่ป่ะ อ่ะ มันจะเป็นเท่าไหร่ครับ 1.5 ใช่ป่ะ มันจะเป็น 1.5 เพราะฉะนั้นนี่แหละคือ A แล้วนะครับ เนี่ยคือ A เราจะได้แล้ว เท่ากับ 1.5 และตามฟอร์มมันต้องคูณด้วย 10 อยู่แล้ว ถูกไหม เราเขียนรอเลยครับ 10 รอเลย อ่ะ คราวนี้กำลังอะไรล่ะ อ่ะ ดูดีๆ เมื่อกี้คุณครูบอกว่าถ้าถอยหลัง เห็นป่ะ ถอยหลังเนี่ย แนวถอยหลังเนี่ย ถ้าถอยหลังกำลังจะต้องเป็นไงครับ ลดลงใช่ป่ะ กำลังต้องลดลง คำว่าลดก็คือลบ ถูกไหม เพราะฉะนั้นนักเรียนดูครับว่ามันถอยหลังกี่ตำแหน่ง กี่ตำแหน่งครับ 1 2 3 4 ถูกป่ะ ถึงจะมาอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นถอยหลัง 4 ตำแหน่ง มันก็คือกำลังลบ 4 ได้เลย แค่นี้เองนะครับ ง่ายไหมนะฮะ อ่ะ ลองอีกตัวอย่าง สมมุติว่าคุณครูมี 0.00154 อ่ะ ลองคิดสิครับว่าข้อนี้คุณครูต้องเลื่อนไปข้างหน้าหรือข้างหลัง ถ้าไปข้างหน้ามันจะเป็น 0.0000 ถูกไหม ถูกไหม อันนี้ถ้าเลื่อนไปข้างหน้า แต่ถ้าเลื่อนไปข้างหลัง เฮ้ย มันน่าจะมีโอกาสเป็น 1.54 ได้ หรือจะมีโอกาสเป็น 15.4 ได้ใช่ปะอ่ะ ดังนั้นแปลว่าต้องเลื่อนถอยหลังครับข้อนี้ อ่ะ ทีนี้เลื่อนกี่ตำแหน่งล่ะ มันถึงจะอยู่ในรูป A ได้ อ่ะนักเรียนก็นับสิ1ตำแหน่ง2ตำแหน่ง3ตำแหน่งหยุดตรงนี้เป็น 1.5 พอไหม บางคนอาจยังไม่รู้เฮ้ยพอไม่พอลองเลื่อนต่อก็ได้ถ้าเลื่อนมาอีกมันจะเป็นเท่าไหร่ 15.4 ใช่ปะนึกภาพ ซึ่ง15มันเกิน10ถูกไหมครับดังนั้นเราจะไม่เลื่อนถึงข้างหลัง5เราจะเลื่อนมาแค่หลังเลข1พอนะครับพอเลื่อนได้แล้วอยู่ตรงนี้จุดต้องอยู่ตรงนี้ใช่ปะนี่คืออะไรเลยนี่คือ A เลยใช่ปะเพราะฉะนั้นหนูก็ได้แล้ว 1.54 และตามฟอร์มสัญกรณ์มันต้องคูณ10อยู่แล้วใช่ปะ อ่ะคูณ10กำลังอะไรเมื่อกี้นี่เลื่อนถอยหลัง เลขชี้กำลังต้องลดลงใช่ไหมดังนั้นหนูเลื่อนถอยหลังแปลว่ากำลังติดต้องลบกำลังใช่ปะลบเท่าไหร่ไปกี่ตำแหน่งล่ะ1 2 3 3 step เห็นปะเพราะนั้นกำลังติดลบเลยครับ ลบ3ได้เลย แบบนี้ โอเคปะอ่ะหรือถ้าเป็นจำนวนเยอะๆล่ะครูขาทำได้ไหม ให้เป็นสัญลักษณ์ได้เช่นกันนะครับเช่นสมมุติครูมี คุณครูมี 1,428,000 นะครับจะเขียนในรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์คราวนี้ หลายคนเอ๊ะจุดอยู่ไหนนักเรียนจะต้องรู้ก่อนว่าเฮ้ยจำนวนเต็มหรือจำนวนที่เราเห็นทั่วๆไปเนี่ยจริงๆมันก็มีจุดใช่ป่ะเหมือนเวลาเราไปซูเปอร์มาร์เก็ตเราจะเห็นป้ายราคามันจะเขียนว่าสมมติขนมถุงหนึ่ง5 บาทแต่เวลาป้ายติดราคามันจะเขียน5 จุดอะไร 5.00 มันก็คือ5 บาทใช่ป่ะเพราะนั้นนักเรียนให้รู้ไว้เลยครับว่าทุกจำนวนเนี่ยมันจะมีจุดศูนย์ซ่อนอยู่ถูกปะเพราะนั้น ครูก็ใส่จุดศูนย์แอบไว้เลย โอเคปะ ถามใส่จุดศูนย์เข้าไปมันก็ยังเป็น1,400,000ปะ1,428,000มันก็ยังเป็นค่าเดิมใช่ปะเพราะนั้นใส่จุดศูนย์เข้าไปก็ไม่ได้เปลี่ยนค่าอะไรเพราะฉะนั้นใส่ได้ นะครับอ่ะคราวนี้มีจุดและเลื่อนได้ยัง เลื่อนได้แล้วนะครับคราวนี้คิดสิฮะถ้าเลื่อนไปข้างหลัง โอ้มันก็จะเป็นล้าน10 ล้านใช่ปะ10 ล้าน100 ล้านเพราะฉะนั้นข้อนี้จะต้องเลื่อนไปข้างหน้าใช่ไหม อ่ะเลื่อนไปข้างหน้าเลื่อนไปข้างหน้าคราวนี้เลื่อนไปอยู่ตำแหน่งไหนล่ะ ค่อยๆคิดครับถ้ามาตรงนี้จะเป็น 1,400 ใช่ปะจุดตรงนี้จะเป็น 1,400 ใช่ปะ มาตรงนี้จะเป็น14ไม่ได้เพราะฉะนั้น ตอบตามครูฮะต้องเลื่อนไปที่เลขอะไรหลังเลขอะไร หลังเลข1ไหมมันถึงจะเป็น 1.428 ซึ่งเป็นไงมีค่าตั้งแต่1ขึ้นไปแต่ไม่ถึง10ถูกปะเพราะฉะนั้นแปลว่า มันจะต้องมาอยู่ตำแหน่งนี้ ถูกไหมครับ มันต้องอยู่มาตำแหน่งนี้ อ่ะคราวนี้ เราได้แล้ว เราได้อะไรครับ เราได้ a และ a ก็คือ 1.428 อันนี้ได้เลยนะครับ 1.428 แน่นอนตามฟอร์มสัญกรณ์ต้องคูณ 10 กำลังอะไรนะครับกำลังอะไร นี่เลย เราก็ทำไม นับสิครับว่าไปข้างหน้ากี่ตำแหน่ง 1 2 3 4 5 6 ทันปะ เอาใหม่นะ เดี๋ยวให้มองใหม่ อ่ะ 1 2 3 4 5 6 เห็นปะ มา 6 ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นกำลังต้องเลข 6 แน่นอน แต่ว่าจะบวกจะลบ อ่ะ เมื่อกี้เรามีข้อตกลงว่าถ้าเลื่อนไปข้างหน้ากำลังจะต้องเพิ่มก็คือบวกใช่ปะ คราวนี้หนูจะใส่บวก 6 ก็ได้ หรือจะเขียน 6 เฉยๆก็ได้เหมือนกัน ก็จบแค่นี้เอง จบแล้วแค่นี้นะครับ อ่ะ ทีนี้ถ้าสมมุติว่า และถ้ามันเป็นรูปการคูณเลขยกกำลังอยู่แล้วล่ะ ทำได้ไหม ทำได้ครับ อย่างเช่น เดี๋ยวคุณครูเลื่อนนิดนึง เช่นสมมุติว่าคุณครูมี 254 คูณด้วย เอาใหม่ 254.67 คูณด้วย 10 กำลัง 3 คำถามแรกนะครับ อันนี้เป็นสัญกรณ์ยังเนี่ย ยังถูกปะ เพราะอะไรเอ่ย เพราะว่า a ของนักเรียนมีค่าทำไม a ตัวนี้มีค่าเกิน 10 ถูกปะ ก็เลยไม่เป็นสัญกรณ์นะครับ ดังนั้นจะเขียนให้เป็นสัญกรณ์ได้ หนูต้องทำไม เลื่อนจุด คราวนี้คิดตามต่อว่าจะเลื่อนไปทางไหนดี ถ้าเลื่อนไปข้างหลัง มันจะกลายเป็น 25,000 ใช่ปะ มองทันปะ ถ้าเลื่อนมาข้างหลังจะกลายเป็น 25,000 ใช่ไหม ดังนั้นมันจะต้องเลื่อนไปทางไหนแน่นอน เลื่อนไปข้างหน้าใช่ปะ ถ้าเลื่อนมางี้จะกลายเป็น 25 ซึ่งเกิน 10 เพราะนั้นต้องเลื่อนอีกมาตรงนี้เลย 2 จุดเท่าไหร่ครับ 2.5467 ใช่ปะ เลื่อนเปลี่ยนจุดมาตรงนี้ เพราะฉะนั้นครูก็จะทำการเลื่อนจุดมาตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็เลื่อนละ พอเลื่อนมาปุ๊บจุดมาอยู่นี่ จุดมาอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราได้แล้วนี่อะไรเลย นี่คือ a ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้คุณครูก็จะเขียนเป็น 2.5467 ทันปะ เสร็จแล้วนะครับ ให้ถ้านักเรียนเจอกรณีนี้ ให้นักเรียนเอาของเก่ามาด้วย ถ้ามีเลข 10 คูณท้ายห้อยแบบนี้ ให้หนูเอาของเก่ามาด้วยนะครับ คือค่าเดิมของมันใช่ไหม จากนั้นเหมือนเดิม เหมือนเมื่อกี้เลย ก็คือถ้าเลื่อนไปข้างหน้านะครับ ถ้าเลื่อนไปข้างหน้ากำลังต้องเป็นไงนะ กำลังต้องเพิ่มขึ้นใช่ปะเพราะนั้นจากตรงนี้นักเรียนเลื่อนจุดตรงนี้ไปข้างหน้า 2 ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นเลขชี้กำลังจะต้องบวกอีกเท่าไหร่ บวกอีก 2 มันก็คือเสมือนเหมือนเมื่อกี้เหมือนคูณ 10 กำลัง 2 ใช่ปะแต่ว่าเราเก่งแล้วเราทำไมเลย เราคูณแล้วก็เราก็บวกเลขชี้กำลังบวก 2 ไปได้เลยใช่ปะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบง่ายมาก 2.5467 คูณด้วย 10 กำลัง 5 แบบนี้เอง โอเคปะอันนี้แหละก็คือการคูณเลข ไม่ใช่ อันนี้แหละก็คือสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ แต่ว่าเป็นฉบับแบบการเลื่อนจุดแบบเร็วๆนะครับ ก็หวังว่านักเรียนจะใช้เข้าใจมากขึ้นนะครับ โอเค วันนี้แค่นี้พอนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุข สวัสดีครับ